ดูนอน ไอ้จอยนี่หนักกว่าเพื่อนเลย หมดราคาแล้วจอย นอนเหมือนกับไอ้นั้นเลยนะ อึ่งไชโยน่ะ วันนี้แม่ก็จะมาคุยกันเรื่องน้องตาโปนหรือว่าน้องบุญเต็มนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์หมออนุญาตให้น้องกลับบ้านได้แล้วนะคะ แต่ว่า งบที่จะต้องเคลียร์ค่ารักษาก่อนพาน้องกลับอ่ะ มันยัง <laughs> มีไม่ถึงครึ่งเลยอะค่ะ แม่ก็ ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใจบุญที่พอจะมีกำลังทรัพย์ ช่วย น้องหน่อยนะคะ ให้น้องได้กลับมาบ้าน คือ แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ไหนจะเตี้ยมั่งไหนจะหูพับบ้างไหนจะน้องกะเพราบ้างที่เป็นทั้งเด็กป่วยเป็นเด็กพิการซึ่งต้องพบหมอกันทุกเดือน งบที่ได้มาบางทีเหลืออยู่ ไม่ใช่ไม่เหลือนะคะเหลือแต่มันก็ไม่ไปไหนเสียค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทรายแมวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารแมวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารหมาเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวสารหมาในวัดเนี่ยค่ะมันวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกท่าน คือถ้าลำพังว่า แค่กินเข้าไปเนี่ยมันไม่หนักหนาหรอกค่ะ มันจะเหนื่อยมันจะหนักก็อีตรงเด็กป่วยนี่แหละค่ะ หูพับก็ต้องพบหมอทุกเดือนน้องกะเพราก็ต้องพบหมอทุกเดือนเพื่อกินยาเพื่อเอายา ขาดยาไม่ได้เลยนะกะเพราน่ะนี่กะเพราก็ถึงกำหนดแล้วนะคะ แต่แม่ก็ยังไม่มีงบที่จะพากะเพราไปเอายากินยาหยอด เพราะว่ากะเพราอ่ะความดันลูกตาของเขาอะค่ะถ้าเกิดเขาไม่ได้กินยาน่ะน้องจะมีอาการปวดนะคะ มันเลยทำให้ เวียนหัวไปหมดอะ เคสนู้ไม่ทันเสร็จทีไม่ทันได้ออกจากโรงพยาบาลทีไอคิวหมอนัดของตัวนี้ถึงอีกแล้วเนี่ยค่ะ ไอ้เหนื่อยน่ะมันไม่เป็นไรหรอกเรานอนเราก็หายเหนื่อยนะแต่ไอ้ความเครียดความท้อนี่แหละ มัน รู้จะหายยังไงเหมือนกัน มันเตี้ยก็ อยู่กับยา เตี้ยนคือแบบเราไม่ต้องไปพูดถึงเลยแล้วนะว่า มันจะหายแล้วมันไม่มีหนทางแล้วอะค่ะ อยู่ได้แค่พยุงอาการประคองอาการกันไปอะนะคะ ตอนนี้ก็คือที่ร้อนใจอยู่ก็คือน้องบุญเต็มอะนะคะที่รอจะกลับบ้าน เพราะว่าดูทรงแล้วแหละว่าวันจันทร์นี้ไม่ได้กลับแน่นอนคืองบยังได้ไม่ถึงครึ่งเลยอะค่ะ <sighs> ต่อหายใจยาวๆ แม่ก็ ขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านด้วยนะคะเมตตาให้น้องได้กลับบ้านด้วยนะเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวเตี้ย ก็ต้อง พอหมอนะเขาก็ให้ยามาแค่แบบอาทิตย์หนึ่ง10 วันอยู่แบบนี้แหละ ไม่ได้ให้เยอะอะเพราะว่าแม่เคยถามว่าขอยาเยอะทีเดียวเลยได้ไหมก็บอกไม่ได้ เพราะว่า เหมือน ยาในแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนนะคะไม่ใช่ว่ากินยาตัวเดิมทุกครั้ง ในแต่ละรอบก็คือเหมือนกะเพราอะค่ะกะเพราก็ไม่ได้กินยาตัวเดิมทุกรอบจะมีการปรับเปลี่ยนยานะคะ ซึ่งเราจะเอายาทีเดียวเยอะมาเดือนนึงเอามาเลยกินให้ได้ครบเดือนแบบเนี้ยเราต้องการแบบนี้แต่ในความเป็นจริงก็คือมันไม่ได้ไง ดู